สุขสบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ ขึ้นเฉียงแล้วครับ ขึ้นเฉียงแล้ว ขึ้นเฉียงแล้วหอดมือหมอแล้ว <laughs> เตรียมตัวผ่าตัด พูดอะไรป้าแบก แบกฟ้าสูบไปว่า แบกฟ้าสูบว่ามันถือเขียงไว้ฟักลาบ <laughs> อ่าเตรียมกายครับ เปลี่ยนเผา ชุดนั้นครับ ชี้ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะเด้อ อ่ะมาเมืองกันครับว่าจังได ลืออย่างเดียวครับพี่น้อง <laughs> กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยวะ เอามาเอาแนวมาใส่นี่น้ำ ถาดมาใส่น็อต เอาน็อตใหญ่เขาขันขึ้นหน่อย อ่ะ เตรียมตัวยกลงครับ ถังล้มแพ้ล้มขายขายพี่น้อง ไม่ได้สนใจ คอมเมนต์มาได้ครับ กิฟฟรีของ ฟุโซฟุโซ นี่ก็เอาเผาเผาลงครับ เพื่อจะเปลี่ยนเนาะ นายสร้างไปลืออย่างเดียวยิงอย่างเดียว กระจักกระจุย <laughs> เอาน็อตใหญ่ขันใส่ขึ้นก็ได้นะ
ไว้เลย
บอกเอาออกเลยเอาออกไปทั้งหมดเลย
เดี๋ยว
ว่าเขาจะเอาแผ่นลงเนี่ย เขาลงครับ ลุยครับ ลือออกเรียบร้อยครับลืออย่างเดียวแผนกลือ แป๊บนี่ผมจะได้เอาออกหมดอยู่ด้วยเนี่ยแป๊บน้ำมันน่ะ แป๊บน้ำมันได้ออกหมดอยู่ อ่ะเดี๋ยวเผาลงครับพี่น้องยิงสแลดเผาลง อ่ะเรียบร้อยครับท่าน
ท้องอืดดิ
ออกแล้วออกแล้ว
ธรรมดาที่ลูกหน่อย
ยิงบึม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 ครับเดี๋ยว
ไอ้โอ้ย พ่อก็เลยก็อยากหัวตัว รถตัวได้นอน
อันนี้บ่ค่อยให้เด้
ฮะ
ท้องมันอืดนะมันบ่กินนะ บัดนี้มันมันอยู่หยามมันอืออาอืออามันกวนนะ นอนตะเว้นเหรอนอนตะหกโมงตื่นตีสาม
เรียบร้อย เอาลงแล้วครับ ตัวหลังตัวหน้าขายขายพี่น้องขาย สนใจทักมาเด้อ <laughs> ของไม่เฮาเดี๋ยวขึ้น เพอเพอมือนี้ได้ยิงลูกหมาครับ ของไม่อยู่พุ่น ข้างหน้าพุ่น
มันเร็วเหลือไหม
ยางกองเอเรีย
เอาเล็กส่งมา
แบบน้อยก็นี่จังน้อยเยอะจังคันเนี่ย
ทางนี้ยังไม่เห็นสัตว์ แค่ลูกหมากมันมีหูสำรองอยู่บ่แม่นบ่นี่ ฮะ ต้นนี้ยับแค่ลูกหมากก็ไม่ได้ข่อยว่า แค่ลูกหมากตัวบนไหม
อ่ะมันอยู่กลางสิ
เออนั่นมันอยู่กลางตรงกันเลย ตัดต่อบ่พอซื้อใส่ไหมเด้อ <laughs> ของแท้ของแท้
ไป นี่แหละ
บรรยากาศ ลือว่าทั้งถึงสองชั่วโมงนี่ครับ ออกหมดหรอ
มันแล้วคนลือเป็นลือประจำเนาะ เครื่องมือครบเนาะ
ลือก็ประกอบบ่เฮือนเนาะ
ประกอบสองมือแล้วบอยวัน
มันบ่ได้ลื้อหมูนั่นมันแม่นเนี่ยบ่ได้ลื้อหมูนั่นมาล้าง
มันต้องถอดข้างในออกมาล้างอีก
ล้างตัวแม่มันไปเอาเผาเน่าแค่น้ำทะเลมาไหม มันซื้อเสียงคงแท้ยกแท้มา ยิงออกประกอบประกอบเติมมันมันถ่ายเรียนเลย
จัดเลย
อันนี้มันมาลือเจลบีออกล่างมาลูกปืนเอาเรื่องมาลูกปืนแตกก็ซื้อลูกปืนไม่อีกเลย
ลูกพี่มึงแล้ว พันมัน ได้อยู่ได้อยู่มา
ฮะ
ลูกพี่ข่อยสั่งมึงแล้ว ได้อยู่ได้อยู่มา
โอ้ยจ่อยนี่แปดมือยัง จ้างหมอมือจ้างหมอมือตัว
เออ
ตอนนี้แปดมือเขาก็ได้แปดมือแล้ว
กำหนดเขามีแค่สามมื้อ เลิกเที่ยงคืนซุมื้อ <laughs>
อยากหาโมงไปก็เป็นสองแรงตัวกัน
ว้ายรอบมือแล้วที่
อ่ะพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วนะครับ
หาโมงนี้ก็บ้าน
เดี๋ยวท้ายคืบหน้าไปเรื่อยๆครับ กำลังมวนเฮฮากันไป วิธีใหม่ครับวิธีใหญ่เขา <laughs> เห็นปากีสถานเขาเฮ็ดนี่ครับพี่น้อง เป็นได ใส่ล้อแล้ว <laughs> ใส่ได้แต่ละล้อ อยู่เอาครับ รถเข็นบ่มี
อ้าวที่ทักไปไหนเนี่ย มันไกลแล้วนะ
สร้างกับจ้าง นี่เราดูเดือดน้ำกัน
ทางกับทางพี่บ้า
เออ หมูพี่บ่ายอยู่น้ำกัน
เอา
เรามีแนวใหญ่ต้องใส่ล้อละใหญ่เหรอไม่ค่อยใหญ่ไง
นี่มันยังรอสันบ่ใส่เลย เด็กลงอีก
<laughs> ใส่หัวได้ไหม เออสีครับ
แล้วมันคนทางเลยที่ว่าได้ตัวผมนี่แหละคนปั่นขึ้นมา
โค โครงการใหญ่ โครงการใหญ่เขากำลังขั้นสมพี่น้อง <laughs> ขายขายแล้วนี่นี่นี่สองเพาฟุโซครับ หนึ่งสองคนครับอันหนึ่ง ขายขายขายบริสนใจฝ้าทัก
น้องเสียงสนใจ
ของ ของดีราคาถือ
ของดีนะที่สุด
วันเดียวเสียงเสียซ้ายเราสนใจเลยก็เกี่ยก
อืม
ทำอะไร
อันนี้ก็สร้างพ่นสีใหม่ตัวนี้
โอ
เออค้น
ยกูละสงการเลี้ยวละ
เอาเฮาก็ลื้อเฮาก็พ่นสีใหม่เออ
สงการเลี้ยวคุณน่ะ
สีแห้งจังประกอบแล้วเนาะ
สงการเลี้ยวคุณ
ล้อมล้อมไหมล้อมไหมล้อมไหม
ล้อมสามมือเห็นไหม
<laughs> สามวันเสร็จเป็นไงพี่น้อง
ถ้าแรงนี่ก็ขัดออกดีๆมื้ออื่นเช้าก็พ่นสีตัว
อืม
ลื้อหมู่นั่นออกแห้งแล้วก็ประกอบยามมื้อแลงอีกเนี่ย ยกอีกมือนึงบาดนี้แล้วเด้อ
เรียนแล้วเตี้ย <laughs> จวดขนาด เบรกยังเบรกยังกันเต็มนะ
มันเต็มไหนมันใส่บ่ได้
เบรก <laughs> เบรกเขาอุดไว้ เบรกญี่ปุ่นเบรกญี่ปุ่น
เป๊ะ
ลากล้อควกควกแล้วบัดนี้มึงเอ้ยไปรอดบัดนี้เขาปักก่อนกล้าลงบัดนี้
คนที่เดียวดิ
<laughs> เออบ่กล้าไป ไปตาพญาไปนี่ ค้านเกียร์หนึ่งค้านแล้วค้านอีกเบรกก็บ่กล้าเหยียบอยู่ <laughs> เอาลุยครับลุยลุยจวดจวด อ่ะ ลูกนาเรียบร้อยครับพี่น้อง คนละชิ้นคนละส่วนเลย <laughs> แน่นอนขนาดครับ เช็คทุกกระเบียดนิ้ว เลยออกหมด <laughs> เฟืองไทยว่ามันขอได้ ญี่ปุ่นแท้ครับญี่ปุ่นแท้ แต่ไม่อยู่ในไทยโดน <laughs>
มันมาลูกมาเลย นี่แรงแรงแรงมันจะมา แรง
ขายครับขาย ขายแล้วนี่
เมื่อคืนนั่นเด้ผมพูดเลยว่า
ขาย ขายครับขายสนใจโทรด่วนด่วน ราคาถือครับ ของมิตซูครับ ฟูโซ เฟืองท้ายหกสี่ศูนย์ครับ ขายขายขาย นี่ครับเสือเผาสองอันได้พี่น้องหนึ่ง สองครับ ขาย สามหมื่นแปดครับ มาเอาได้เลยครับวาปีปทุมครับ
เงินแปดดิ
สามหมื่นแปดครับสามหมื่นแปด พอได้ค่าปลาทูเนี่ย อ่า
เงินแปดได้ค่าจ้างเหรอ
สภาพรถเขาเหลือตาโค้ง <laughs> อ่าเดี๋ยวก็กลับมาแรงครับสร้างบอกภาษาซ้ำนี่ขอเวลาสามมือกับพอปะนะ <laughs> จิบจิบครับเขาบอกจิบจิบ แยกทุกชิ้น
เฮ้ย
ไป งานมื้อนี้ก็จบประมาณนี้ครับพี่น้องรื้อไว้อย่างเดียวครับ <laughs> ก็สิมีพวกซีล ที่สิได้เปลี่ยนครับ ซีล อันนี้ก็ขายเด้อพี่น้องขายนี่นี่นี่ ลูกลูกเก่าครับเป็นเบรกน้ำมัน หนึ่งสองสองตัวครับกระเพรากำลัง สามหมื่นแปดครับสามหมื่นแปดมารับเองครับ สนใจกับพี่น้องติดต่อมาได้เด้อ ชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับคอมเมนต์สอบถามได้ครับ อ่าเอาเอาเอานี่ออกเนี่ย เอา เดี๋ยวดึงเส้นฝาไทยเอาออกไปไว้ครับข้างนอกครับ ก็ฝากพี่น้อง กดแชร์กดไลค์กดติดตามน้ำในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ครับลื้อครับ มือล่างประกอบมือไล่ระบบกลับเหตุงานได้ครับพี่น้อง หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ